ผมต้องบอกกันนะว่าบ้านผมจะมีมเหสักหลักเมือง
ที่ไหนอะ
อยู่เรนูนครผมคนเรนูนครนครพนม
จังหวัดนครพนม
ใช่ครับผม
อ๋อ
จะเป็นมเหสักหลักเมืองที่แบบคนในพื้นที่นับถือฮะ
ค่ะ
อืม
มันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมจำจนวันตายเลยครับเพราะว่าปู่ผมเนี่ยก็เหมือนคนดูแลศาลแล้ววันหนึ่งมันมีเหมือนงานสมโภชของปู่นี่แหละฮะแล้วมันมีการเปิดเพลงเสียงดังประมาณสักตีหนึ่งเนี่ยฮะ
ครับ ครับ อืม
ด้วยความที่เป็นเด็กผมไปนอนบ้านปู่มันมีคนมาเคาะประตูแบบเสียงดังมากคือเคาะแล้วเสียงที่ตะโกนเข้ามาแบบว่าปู่ผมชื่อไผ่ฮะไอ้
อืม
อืม
ไผ่ไอ้ไผ่อย่างเงี้ยฮะไปบอกเขาหน่อยปิดเพลงรำคาญประมาณเนี้ยฮะไอ้เราเป็นคนเด็กอ่ะเราเลยตื่นมาดูว่าใครวะ
อืมอืม ครับ อืม
มาพูดกับปู่เราอย่างเงี้ยฮะ
อืม
พอลุกมาปู่ก็บอกนอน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 ไม่มีอะไร
อืม
พอเปิดประตูมันเป็นประตูไม้เปิดมาเราชะแงะเรามองดูอะไม่มีคนอันนี้คือจุดเริ่มต้นเนี่ยครับผม
อ
เออเอาเมื่อืกี้มีคนเคาะแล้วแต่เปิดมาไม่เจอ
ม ครับ
ใช่ฮะแล้วก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวกับปู่เหมือนผมไปอัดรายการกับพ่อป๋อง
อืม ครับ
ผมไปเจอพี่คนหนึ่งที่มีเซนส์
ค่ะ
เขาบอกว่าคุณออโต้ผู้ชายร่างใหญ่ๆที่ถือดาบนี่ใครผมเลยอ๋อรู้เลยว่าเป็นปู่เพราะผมพกติดตัวตลอดพี่ป๋องเนี่ย
อ๋อคืออะไรฮะ
ปู่ทลาที่เล่าเมื่อกี้ฮะในศาล
อืมนี่เหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
เป็นมเหสักหลักเมืองที่คุ้มครองลูกหลานเนี่ยครับ
แล้วเขาก็จะติดตัวพี่ออโต้ไปทุกที่เหรอคะ
ผมจะติดตัวไปทุกที่ฮะไปอัดรายการไปนู่นไปนี่จะมีคนเห็น
อ๋อ
อืม
ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งตัวใหญ่ๆถือดาบ
ครับ
อ่า
เนี่ยฮะ
อ๋
เป็นดาบคู่
ใช่ครับ
ออ๋อเรียกว่าปู่ถลา
ปู่ทลาเรนูนครใช่ครับ
ปู่ถลาเรนูนคร
ใช่ครับ
จังหวัดนครพนม
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วปัจจุบันนี้นะฮะศาลของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ตัวนี้แบบมีการสร้างขึ้นมาใหม่ฮะให้ใหญ่โตขึ้น
อา
ครับผมถ้าใครไปเที่ยวเรนูนครก็จะเจอศาลปู่ถลาเนี่ยครับ
จ้ะ
ค่ะ
ก่อนเข้าไปในไอตัวอำเภอเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งส่วนมากคนจะไปขอเรื่องอะไรคะ
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค้าขายเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋
อืม
ประมาณนี้
อ
แสดงว่าไม่เคยประสบอุบัติเหตุ
ไม่เลยฮะล่าสุดเนี่ยตอนที่ทีมงานติดต่อไปแล้วผมกะว่าจะเอารถขึ้นมา
อืม
ล้อระเบิด
ระหว่างเดินทางเงี้ยเหรอ
คือระหว่างเดินทางไม่เป็นไรพอจอดรถถึงบ้านปุ๊บยางตูม
อา อ้าว
อ๋อก็ยังดี
ที่ผมเจ
อ๋
ปลอดภัย
อล่าสุดครับ
อ แล้วนอกจากเรื่องของปู่ถลาเห็นบอกมีเรื่องลุงข้างบ้าน
ครับ